เมื่อกี้ครูทิพย์เฮาก็หม่นไปเด้นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นะ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ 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 ใช่แล้ว นี่ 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 เขียดขายาวค่ะ กำลังยื้อยุดฉุดกระชากเจ้าของออกจากปากงูเนาะค่ะ ฮ้องเอียดเอียด ว่าหั่นก็ว่าแม่นนกตกฮังบ่ว่าซั่น เจ้าของก็เพิ่งหม่นแถวนี้เด้นี่ หม่นแถวนี้ บางหันไปเบิ่งบักพร้าว มีบักพร้าวหน่วยเดียว โอ้นต้นอะไร แล้วก็ไปกวาดหน้าบ้าน กวาดแล้วแล้ว นี่ ถ้าสิซอยเขาก็บ่ได้ละค่ะ เขาเซาฮ้องแล้ว แล้วก็ท้องเขากำลังจะแตกแล้วค่ะ โอ้ย นี่ล่ะ วัฏจักรชีวิต นี่ ไล่ออกเบิ่งบ่พี่น้อง เอาหยังนอไล่นอ งูหยังวะ แสดงว่าบางหันมันอยู่นี่ ครูทิพย์ก็หม่นไปนี่เด้หั่น หม่นไปนี่แล้วหั่น เอ้ย นี่ นี่ ที่จริงครูทิพย์ยืนไกลอยู่เด้นี่ พี้ ว่าอยู่อีหยังคือฮ้อง โอ้ย ไม้กวาดอยู่ไสนอ ไล่เบิ่งบ่พี่น้อง ออกไป เอาหยังแข่งใส่นอ เบิ่งเบิ่ง เอาไม้กวาดลองดู ไม้กวาดลองดู ไล่ออกจากป่า เขาหาอาหารได้ก็สิบาปคือกัน ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เขาสิไล่เฮาอยู่บ่ฮึ อุ้ย เขาไปเลิกล่ะ งูอะไรนี่ งูหยังล่ะ บ่ได้ละค่ะ เขากินไปเยอะแล้ว งูหยังเนาะ ลายๆ เคลื่อนโตยากๆ จั่งซี้ บ่งูสา ถ้างูสา เพราะว่าเขาคาบอยู่ มันก็เลยบ่ฮู้ว่าไวหรือช้า มันค่อยกลืนลงไป ค่อยกลืนลงไปแล้วเบิ่งติล่ะ โยนไม้กวาดเข้าไปใส่ บ่แม่นงูเห่าดอก เบิ่งแล้วบ่แม่นงูเห่า อุ้ย เบิ่งติล่ะ งับเข้าไป งับเข้าไป เนม กินละลูก วัฏจักรชีวิตเนาะ โอ้ เป็นจั่งซี้ เฮ้ย กินบ่อายแท้ฮะ ก็ส่วนมันสิได้เนาะ มันก็สิจอบเบิ่งอยู่ดน กินเสร็จแล้วค่ะ หนีเด้อ หนีไกลๆ เด้อ บ่หนีฆ่าเด้บัดนี้ เอ้ย บางหันครูทิพย์ก็ไปยืนเบิ่งต้นไม้ต้นไหลอยู่แถวนั้นเด้ ไปยืนเบิ่งบักพร้าว ร้องรำทำเพลงเบิ่งบักพร้าวเซยอยู่ หันไปกวาดต้น หันไปกวาดใบไม้ ไปยืนเบิ่งบักพร้าวร้องรำทำเพลงอยู่ ร้องรำทำเพลงอยู่ พุ้นนะ เพิ่นกินแล้ว เพิ่นพะโวเพเว เฮ้ย เอาชีวิตหมู่ไปแล้วล่ะ สิไปไสบาด ชิวๆ พุ้นนะ เฮ้ย ได้หมู่เต็มท้องแล้วสิหนีไปไสบัด ถามว่าย้านบ่ ก็ย้านอยู่เนาะ เสียงฮ้องแอ๊กแอ๊ก นึกว่าเป็นเสียงนกตกจากฮังบ่ กำลังสิมาเบิ่ง มาเบิ่งแล้วอยู่ในปากงูแล้ว เป็นเขียดค่ะ เขียดขายาว โอ้ย เพิ่นกินเข้าไปแล้ว ก็สิบีบรัดจั่งซี้เด้เนาะค่ะเนาะ อยู่ในท้อง ปูดๆ อยู่คอ ดอกท้องเพิ่นกำลังไหลลงไปเรื่อยๆ งูอีหยังล่ะแบบนี้ งูหยังล่ะแบบนี้ กินเขียดลงไปเบิดโต ว่าสิซอยเขียดไหลก็บ่ออก หนีแหม ว่าหั้นครูทิพย์ก็อยู่หม่องนี้เด้ เอ้ย สิย้านเด้บัดนี้ แต่บ่เคยเห็นงูอยู่แถวนี้จักเทื่อ ว่าหั้นก็ไปร้องเพลงเบิ่งบักพร้าวอยู่แล้วค่ะ งูมาจากไหนล่ะบัดนี้ เป็นหยังคือมาเฮ็ดโพ กินเขียดเข้าไปเบิดโต โอ้ย มันเป็นตาลิโตนเขียด เจ้าของก็ย้าน ฆ่าตายก็บ่กล้าฆ่าพุ้นน่ะ เบิ่งเบิ่งพุ้น พุ้น งูนี้ท่านมาแต่ใด สิไปไสก็ฟ้าวไป ฟ้าวไปเด้อ กินเขียดเบิดโตหนึ่งละ งึดแท้ เอ้ย สิย้านในบ้านครูทิพย์ เบิ่งหั่น ตั้งใจว่าสิมาถางป่าแถวนี้นะคะ ว่าสิมาจัดสวนหย่อมแถวนี้ นี่ ว่าสิมาจัดแถวนี้ เห็นบ่นั่น ไต่ยากันยุง ไล่ยุงอยู่นั่น วางแผนไว้แล้วเด้ สิเข้ามานี่ ไปไหมเธอ ไปไหมเธอ มาเฮ็ดโพโวหยังอยู่นี่ กินเขียดเข้าไปแล้วนี่ พุ้นนะ ลายๆ แบบนี้นะพี่น้อง ตัวอะไร งูอะไรไหม งูอะไร เฮ้ย เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นสิหนีเด้เนาะ เขียดอยู่ในท้องเพิ่น ไปแล้ว นี่ล่ะ ครูทิพย์อยู่นี่ล่ะ บังหันอยู่หม่องนี่ล่ะ อยู่หม่องนี่คักๆ เมื่อกี้ ไป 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 ปกติที่ขึ้นไปเทิงหลังคาเนาะ เดือนสิไปเอาขี้เกียจตัวนั้นบ่ เตรียมตัวนี้เด้อ ขี้เกียจตัวนี้ งูกำลังไป มา เท่านี้แหละพี่น้อง อยู่ดีสำบายเด้อ เห็นงูมื้อนี้โชค โชค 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 แต่โชคร้ายสำหรับเขียดนะคะ ไปเป็นอาหารของงูแล้ว บ๊ายบายค่ะ